อย่าหลงไปในห้วงของจิต อย่างที่บอกว่าจิตมันจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะแสดงอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ไอ้ความรู้สึกนะมันมีทั้งวันนั่นแหละดีบ้างไม่ดีบ้าง สบายบ้างไม่สบายบ้างปรุงแต่งบ้างคิดบ้างเฉยอยู่บ้าง คิดดีก็ได้คิดไม่ดีก็ได้เพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันจึงต้องทำอย่างนั้นนะเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น อยู่กับสติ สติเนี่ยสำคัญนะสตินี่เป็นตัวสำคัญมากเลย มีสติในการ ระลึกรู้ ทำความระลึกรู้บ่อยๆมีความรู้ตัวอยู่บ่อยๆยืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอน จะขบจะฉันจะกินอะไรก็รู้ว่ากินอะไรจะถ่ายหนักถ่ายเบาก็รู้ทำความระลึกรู้รู้จิตที่คิด รู้ธรรมชาติของจิตที่คิด เอาภายนอก ภายในเนี่ยรู้จิตที่คิดภายนอกรู้กิจที่ทำ ภายในคือจิตภายนอกคือกิจกิจกรรมมีความระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาแต่ก่อนนี้เราค้นหาพิจารณาค้นหา หาเหตุหาผลหาอะไรต่างๆค้นไปค้นมาแล้วก็เกิดดับเกิดดับอะไรอะไรต่างๆไม่เที่ยงทั้งนั้นเลย มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นค้นหาพิจารณาแล้วโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่มันไม่เที่ยงสักอย่างเลย มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับลงไป มันไม่เที่ยงสักอย่าง อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงสักอย่าง มันมีความไม่เที่ยงอยู่อย่างนั้น ที่สิ้นสุดเลย มันไปหยุดอยู่ตรงนั้น อนิจจังทุกขังอนัตตามันไปหยุดอยู่ตรงนั้น เรียกว่ามันไม่เที่ยงสักสิ่งสักอันเลยทีเดียว คราวนี้เมื่อรู้แล้วทีนี้มีสติในการระลึก มีปัญญาเป็นกระแส อะไรเกิดขึ้นให้รู้แก่ใจหมดมันจะเกิดขึ้นในจิตอย่างไรก็ช่างมันรู้หมดเลยสังเกตเห็นพฤติกรรมของมัน ใช่เขาบอกพฤตินี่ไม่ค่อยเข้าใจนะพฤติกรรม เพิ่มกรรมเข้าไปว่าพฤติกรรม พฤติของจิตภาษาโบราณว่าพฤติภาษาปัจจุบันนี่พฤติกรรมมีพฤติกรรมอย่างนั้น คนทั้งหลายก็มาเข้าใจอย่างนี้พูดง่ายๆว่าเข้าใจธรรมชาติของร่างกายเข้าใจธรรมชาติของจิตเรียกว่ายอมรับได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นในเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วทีนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปยึดถือเอาไว้ ไม่มีความจำเป็นต้องยึดถือเอาไว้ปล่อยผ่านไป แล้วเราอยู่ในฐานะที่ควบคุมไม่ได้อยู่ในฐานะที่ ตัดออกไม่ได้ในฐานะที่ไม่ให้มีไม่ได้อารมณ์ความรู้สึกมันต้องมีเพื่อพูดอีกอย่างหนึ่งนะในฐานะของเข้าในความเข้าใจความคิดไม่ใช่กิเลสแค่คิดมันยังไม่เป็นกิเลสหรอกธรรมชาติของตัวจิตเนี่ยมันเป็นนักคิดนะไอ้แค่คิดเฉยๆเนี่ยมันยังไม่เป็นกิเลสมันก็คิดถึงเฉยๆแต่ไปยึดเนี่ยเป็นกิเลสนะแสดงว่าตัวยึดนี่คือกิเลสไอ้แค่มันคิดเฉยๆเนี่ยมันจะคิดดีก็ช่างมันจะคิดไม่ดีก็ช่างเนี่ยมันยังไม่เป็นกิเลสหรอกมันยังไม่เกิดอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีมันแค่คิดแต่ถ้าไปยึดเอาความคิดนั้นเมื่อไรนะเป็นกิเลสทันทีเลยอารมณ์เกิดขึ้นภพชาติเกิดขึ้นเป็นกรรมและ ผลของกรรมทันทีเลยเป็นผู้กระทำกรรมให้จิตเป็นผู้ทำกรรมทางจิตคือการยึดผลของการยึดก็คืออารมณ์ความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้างเนี่ยมันนี้ภพชาติแล้วมาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกทางร่างกายของเราสบายบ้างไม่สบายบ้างรู้สึกร่างกายมันแข็งแรงดีสบายดีพอไปยึดสำคัญมั่นหมายว่าเราทุกข์เข้าไปอีก ก็เพลินไปกับมันนะพอไม่สบายนะความยึดเข้าไปเป็นกิเลสอีกจะสบายก็ตามไม่สบายก็ตามไปยึดเป็นกิเลสแต่ถ้าไม่ยึดมันจะรู้สึกสบายก็ช่างมันประเดี๋ยวก็ไม่สบายพอมันรู้สึกว่าไม่สบายไม่ต้องไปยึดมันประเดี๋ยวมันก็ หายไป ในความรู้สึกสบายดีสุขสบายดีกับไม่สบายไม่เป็นหน้าที่ของมัน บางคราวก็ไม่ถือว่าสุขไม่ถือว่าทุกข์เฉยๆอยู่ความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยบ้างนี่เป็นธรรมชาติของชีวิตของร่างกาย ไม่ยึดมันมันก็เกิดและดับไปตามหน้าที่ของมัน อดีตไม่ยึดมันมันก็ไม่อะไรอาวรณ์กับมันอนาคตไม่ยึดมันก็ไม่วิตกกังวลกับมันปัจจุบันเองก็ไม่เอาเพราะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นั่นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในปัจจุบันนั่นนะเรามาดูเนี่ยว่าไอ้ที่ถึงอดีตนะมันอาศัยห้วงเวลาไหนเป็นตัวมันก็อาศัยปัจจุบันไม่ใช่เหรอเป็นตัวคิดขณะที่มันคิดถึงอนาคตที่มันเกิดขึ้นก็เหมือนกันนะมันก็คิดอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่เหรอมันก็อาศัยปัจจุบันนั่นเป็นตัวคิดถึงอดีตมันก็อาศัยปัจจุบันนั่นเป็นตัวคิดถึงอนาคตแต่ในฐานะของเรานักศึกษานักปฏิบัติอะไรนะอดีตมันก็ผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงสองสิ่งนี้มันแค่นึกถึงเฉยไปยึดเป็นกิเลสธรรมะก็คือในปัจจุบันนะถ้ายึดมันก็เป็นทุกข์เรียกว่าสมมติเป็นสมุทัยสมมติเป็นทุกข์สมุทัยปรากฏขึ้นความทุกข์ปรากฏขึ้นสมมติว่าเรามันจะเป็นทุกข์เพราะมีตัณหา คือสมุทัยเป็นที่ของใจของตนถ้ารู้ในปัจจุบันแล้วไม่ยึดพอไม่ยึดในปัจจุบันแล้วจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ยึดว่าเป็นเราไม่ยึดมันสำคัญหมายว่าเป็นร่างกายของเราเป็นจิตของเรามันก็หลุดพ้นในปัจจุบันเป็นนิพพานแล้ว ยึดก็เป็นวัฏฏะไม่ยึดมันก็หลุดพ้นนิพพานหลุดพ้นธรรมะมันจะเกิดอยู่ในปัจจุบันนี้ทุกขณะจิตมันจะแสดงอาการอะไรขึ้นมาก็จังไม่ยึดนะสิ่งที่มาแสดงขึ้นมาเป็นอโหสิกรรมทันทีเลย คำว่าภาวนาภาวนาภาคเพียรภาวนาพิจารณาอย่างที่บอกไว้ในขั้นต้นว่าอะไรแล้วเราก็ค้นหาหมดแล้วเราค้นหาลองพิจารณาต้องการดูเหตุผลนะเราค้นหากันแล้วก็เพื่อที่จะมาอยู่ในปัจจุบันนี่แหละที่มีความรู้แก่ใจเรียกว่าปัญญาสะสม จะรู้แก่ใจไม่ว่าอะไรอะไรที่ปรากฏขึ้น เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับลงไปตามธรรมชาตินาทีของเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับลงไป ตามวิถีตามหน้าที่ตามธรรมชาติเขาพูดได้ว่าจะเป็นความคิดทุกรูปแบบจะเป็นอดีตก็ตามอนาคตก็ตามปัจจุบันก็ตามจะเป็นความคิดดีก็ตามความคิดไม่ดีก็ตามรู้สึกดีก็ตามรู้สึกไม่ดีก็ตามยังไม่เป็นกิเลสนะมันเป็นอาการของจิตแสดงขึ้นมาเป็นพักๆในห้วงเวลานั้นอันใดอันหนึ่งแล้วเราก็สังเกตบนพออันละอะไรต้องมีอะไรปรากฏขึ้นประเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปประเดี๋ยวมันก็ดับไปประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับลงไป นี่มันดับไปมีการเกิดขึ้นและดับลงไปตามวิถีตามหน้าที่ของเขาเพียงแค่เราไม่สำคัญว่ามันเป็นจิตใจของเราแต่นั้นนะทุกอย่างที่มันปรากฏขึ้นมันจบลงก็ไม่เป็นกรรมพันธุกรรมโยนิกรรมปฏิสรณาไม่เป็นกรรมเป็นของของตนไม่เป็นกรรมเป็นผู้ให้ผลไม่เป็นกรรมเป็นเด่นผู้ติดตามไม่เป็นกรรมเป็นแดนเกิดไม่เป็นกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยไม่เสวยผลกรรมแต่เป็นอโหสิกรรมเพราะไม่ยินดีเนี่ยเป็นโมฆะ ไม่เสวยผล อันนี้หมายถึงจิตที่ช่ำชองต่อการพิจารณามามากพอสมควรจนทั้งเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าจิตมันจะวาดลวดลายอะไรอารมณ์อะไรความรู้สึกอะไรขึ้นมาไม่มีความรู้สึกแห่งเราอันเป็นที่ตั้งอยู่ในความคิดนั้นอารมณ์นั้นความรู้สึกนั้นไม่มีเราอันเป็นที่ตั้งอยู่ในรูปร่างกายเพราะเห็นว่ารูปร่างกายนี้เป็นเพียงของอาศัยชั่วขณะ อาศัยอะไรอาศัยในการใช้บ่มบำเพ็ญบ่มบำเพ็ญอะไรบ่มบำเพ็ญจิตใจของเราให้ทราบความจริงแต่เมื่อทราบความเป็นจริงแต่แล้วแต่นี้อะไรมันจะเกิดขึ้นก็เรื่องของเขาเรื่องของร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามหน้าที่ของเขาชาติคือภาวะติดตามไปชราคือภาวะรึงรัดมัดผูกพยาธิเป็นภาวะครอบงำพยาธิคือความเจ็บไข้ได้ทุกข์มีโรครุมเร้ามรณะ เป็นภาวะ ตาย เป็นภาวะสลายหรือหมดไป ชาติคือตัวติดตาม ชราดึงรัดมัดผูกไว้พยาธิความเจ็บป่วยครอบงำไว้ มรณะ คือความดับสลายมาลายไปมันเป็นอย่างนี้เราตายวันนี้พรุ่งนี้ไปเกิดเป็นทารกนอนหงายอุปมาเปรียบเสมือนกับตอ ในวัฏฏะสงสารที่ผูกจิตวิญญาณนั้นไว้อันเป็นเครื่องทรมาน ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หาประมาณไม่ได้อันเป็นเครื่องทรมานสัตว์คำว่าสัตว์ที่นี้ก็หมายถึงจิตวิญญาณที่มีความหลงว่ามันเป็นตัวเราเป็นของของเราหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธบัติเพื่อที่จะเอาอัตตาตัวตนออกไปเรียกว่าดับอัตตาตัวตนให้หมดไปมีแต่จิตไม่มีเรามีความคิดเหมือนเดิมมีความคิดถึงอดีตเหมือนเดิมมีความคิดถึงอนาคตเหมือนเดิมมีความรู้สึกรับรู้ในปัจจุบันเหมือนเดิมมีความรู้สึกสบายบ้างไม่สบายบ้างเฉยอยู่บ้างเหมือนเดิมมีความรู้สึกโล่งโปร่งจิตใจบ้างมีความรู้สึกเศร้าหมองจิตใจบ้างยากลำบากบ้างวิตกกังวลบ้างอารมณ์ทั้งหมดมันจะมีอยู่ทำหน้าที่ของมันเพียงแต่ว่าพระอรหันต์นั้นท่านเลือกใช้ที่ไม่ดีท่านก็ไม่ใช้อันไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ท่านก็ไม่ใช้เลือกใช้ เพราะมีความเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นสังขารอยู่แล้วมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงระดับไปอันนี้เรียกว่าท่านศึกษาเรื่องจิตมาอย่างช่ำชองว่าธรรมชาติของจิตมันแสดงอาการของมันในแต่ละวันแต่ละวันกี่อย่างกี่อย่างกี่เรื่องกี่ราวกี่ครั้งบางคราวก็ผ่องใสดีบางคราวก็เศร้าหมองมืดก็นี่มันคือจิตเราก็สังเกตว่าบางคราวมันดีใจนะบางคราวมันเสียใจนะบางคราวมันกังวลก็ไว้นะบางคราวรู้สึกสบายอกสบายใจผ่องใสไปอย่างดีบางคราวเนี่ยมืดตื้อดื้อด้านมืดมนอนตการมัวหมองขึ้นมาทันทีเลยถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ย พอมันเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นนะมันเป็นเราทุกขณะเราก็จะรู้สึกดีกับมันมากเลยทีเดียวพอใจกับมันมากเลยทีเดียวพอมันสร้างอารมณ์แห่งความเศร้าหมองมืดครึ้มขึ้นมานะวิตกกังวลน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจนะก็กลายเป็นทุกข์กังวลกับไว้กับมันอีกแล้วในขณะเดียวกันก็อาลัยอาวรณ์ความดีงามที่เคยดีอกดีใจนะสุดท้ายมาเราจะไปหยุดตรงไหนนะมันไม่พ้นตัณหาเลยขณะที่มีความสุขความสบายใจปรากฏขึ้นเราก็ติดเข้าไปอีกชื่นชมเข้าไปอีกกำหนัดยินดีเข้าไปอีกพออารมณ์ความสุขความผ่องใสความสบายอกสบายใจมันหายไปนะ มันเกิดอารมณ์ทุกข์คือเศร้าหมองขึ้นมาวิตกกังวลขึ้นมาจิตมันก็ไปหยุดจากอารมณ์นั่นแต่นี่ยิ่งดีดยิ่งดิ้นแสวงหาอะไรอาวรณ์สิ่งที่มันดีมันก็เลยกลายเป็นว่าเราหนีไม่พ้นตัณหาเลยพอมันไม่ดีก็อยากให้มันดีพอมันดีเราก็เพลินกับมันโดยที่เราไม่ได้เห็นกฎของมันเลยว่า ไม่ว่าจะดีแค่ไหนเลิศเลอแค่ไหนประเสริฐแค่ไหนมันก็มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าจะทุกข์เศร้าหมองขนาดไหนมันก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเฉยอยู่ไม่ยังเกิดดับได้พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านสังเกตเห็นพฤติกรรมของจิตจิตมันสร้างอารมณ์อะไรมันมีความรู้สึกอะไรมันมีความคิดอะไร ด้วยการที่ท่านเจริญสติปัญญามาอย่างพอตัว มากเพียงพอต่อการรับรู้การสัมผัสถูกต้องไม่ว่าจิตมันจะเกิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆขึ้นมาท่านดูเฉยๆไม่เกิดความยินดียินร้ายพอมันดีก็ไม่ยินดีตามมันพอมันเศร้าหมองก็ไม่กระวนกระวายเร่าร้อนตามมันไม่ว่ายินร้ายพอท่านไม่ได้สำคัญว่าจิตอันนั้นมันเป็นเราตัวเดียวนะมันแสดงได้หลายอาการท่านทราบความจริงมันอ๋อเนี่ยมัน ไม่รู้สึกมันเศร้าหมองนะท่านก็ดูเฉยๆไม่เบามันนะถ้าสักประเดี๋ยวนึงมันเปลี่ยนนะ รู้สึกมันผ่องใสดีนะท่านก็ไม่เอากับมันนะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไป บางทีมันเฉยนะ ก็ไม่เอากับมันมันจะสร้างอารมณ์ความรู้สึกชนิดใดขึ้นมาก็ตามแต่ท่านรู้ทันหมด พูดง่ายๆว่าไอ้ตัวจิตเนี่ยมันสร้างได้หลายเรื่องมันได้หลายแบบหลายประการ มันคิดได้หลายอย่างมากเลยทีเดียว ขอเพียงแต่ว่าอย่ายุ่งกับมันก็พอช่างมันเถอะเรื่องของมัน หมายถึงอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่านั่นคือจิตใจของเรา นิพพานเลยหลุดพ้นเลย เรื่องย่อๆมันอยู่ตรงนี้และเป็นสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่สุดนะไม่ใช่ธรรมะปรุงแต่งขึ้นนะไม่ใช่ปรุงแต่งหัวข้อธรรมขึ้นนะคือเป็นอารมณ์เป็นปัจจุบันที่สุดอย่างที่ชั่วโมงที่แล้วมันผ่านมาแล้วนะตอนหัวค่ำมันก็ผ่านมาแล้วนะตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเพลมันก็ผ่านมาแล้วอารมณ์นั้นผ่านมาแล้วมันคือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เรามีความรู้สึกอะไรนั่นคือพฤติของจิตที่มันแสดงอาการขึ้นมาเฉยดีสบายไม่สบายวิตกเรื่องอะไรต่างๆเรื่องมันจะผ่องใสมันจะสงบมันจะเอิบอิ่มเรื่องมันจะเศร้าหมองมืดครึ้มคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเรื่องมันจะเฉยอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหมายถึงปัจจุบันนะเดี๋ยวนี้นะให้เราทราบเสียว่าให้จิตเนี่ยมันจะแสดงอาการเข้ามาอย่างนี้ประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเรื่องประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนความรู้สึกมันเป็นอยู่แบบนี้หยาบกลางละเอียดประณีตอารมณ์อย่างหยาบอารมณ์อย่างกลางอารมณ์อย่างละเอียดอารมณ์อย่างประณีตสุดท้ายมันก็จิตเดียวมันแสดงได้หลายอย่างแต่ไม่เอากับมันสักอย่างเอาเราลองคิดดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นหลุดพ้นจากความคิดหลุดพ้นจากอารมณ์หลุดพ้นจากความรู้สึกหลุดพ้นจากอุปทานอันเป็นตัวทุกข์เขาไม่ยึดถือว่าเป็นเราแล้วก็ยังเห็นด้วยซ้ำว่าโอ้ยจิตนี่มันทำงานอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หลอกเราหรอก เพียงแต่ว่าจิตในจิตคือจิตใจสำนึกนั้นนะมันไม่มีปัญญาไม่มีสติไม่มีปัญญาพอปฏิฝึกฝนมามันเลยหมายเอาสิ่งที่จรเข้ามานะเป็นเราเข้าเป็นชีวิตของเราเป็นตัวของเราเข้ามันก็เลยหลงไปในห้วงอารมณ์ต่างๆทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วหรือฝ่ายที่เป็นอุเบกขาแต่กระนั้นในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นมันไม่เที่ยงสักอย่างเมื่อหลงเข้าไปยึดในอารมณ์ตรงนี้นะมันจึงเป็นภพชาติเพราะขณะที่มันไปอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างเช่นมีความพอใจในความสุขหรือกามมาสุขในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเงินทองกองสมบัติบุตรลูกเมียสามีภรรยานะนั่นพอใจ มันมีความสุขมีความกำหนัดมีความพอใจนะแต่พอพัดพากจากไปแล้วเกิดน้อยใจเกิดเศร้าเกิดอะไรอาวรณ์วิโยคเสียอกเสียใจหรือในสิ่งที่หวังแล้วไม่สมหวังนะมันจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาเดี๋ยวพอทุกข์ก็อยากได้สุขนั่นอีกเห็นไหมว่ากามตัณหา ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาสุดท้ายออกมาจากตัวจิตที่สมมุติตัวมันเองขึ้นมาเป็นเราอันนี้ตามที่เราศึกษาหลักธรรมมาในปัจจุบันที่สุดที่เป็นอารมณ์ที่มีอยู่แล้วในขณะปัจจุบันนั้นนะมันคืออาการของจิตแสดงอาการขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ว่าในขณะเดียวที่เป็นปัจจุบันที่สุดมันจะแสดงอาการให้เกิดขึ้นหลายอารมณ์มันเกิดขึ้นทีละอย่างแต่มันเพียงแต่ว่ามันดับเร็วหรือดับช้าเท่านั้นเองเป็นวาระวาระเป็นห่วงเวลาแต่อย่างไรก็แล้วแต่มันจะช้าหรือมันจะเร็วอะไรที่มันเกิดขึ้นมาเองมันก็ดับเองของมันเราแค่เห็นการเกิดดับเรียกว่าเห็นพฤติกรรมเห็นธรรมชาติของมันนะมันยึดถือว่าเป็นจิตของเราก็พอไม่จำเป็นต้องไปตัดอะไรออกไม่จำเป็นต้องไปควบคุมอะไรเพราะในฐานะของเราเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วถ้าว่าเราสามารถควบคุมจิตใจนี้ได้องค์พระพุทธเจ้าจะแนะนำให้พุทธบริษัททั้งหลายอันมีภิกษุบริษัทเป็นต้นพึงละวางเสียซึ่งจิตใจนี้ให้เห็นว่าจิตใจนี้เป็นอนัตตาเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจได้เขาจะคิดอะไรเขาก็คิดเขาจะนึกอะไรเขาก็นึกเขาจะปรุงอะไรเขาก็ปรุงคืออยู่ในฐานะที่เราควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถรู้เท่าทันได้ว่านั่นคือพฤติกรรมหรือพูดง่ายๆว่าธรรมชาติของจิตมันเป็นอย่างนั้นเองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายงั้นเราจะไปหลงห้วงอารมณ์ของจิตเราอย่าหลงห้วงอารมณ์ของจิตเราอย่าหลงเข้าไปในห้วงของจิตหรือเราอย่าไปหลงในอารมณ์ของจิตเพราะนั่นเป็นบ่วงของมาร บุคคลที่ไม่รู้ไม่ทราบหลงไปในห้วงของจิตและหลงเข้าไปในอารมณ์อันเป็นวิสัยแห่งมารจึงเป็นเหตุทำให้เขาเหล่านั้นต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุดเรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิด หาประมาณไม่ได้ ว่าจิตเราทุกคนก็มีจิตไม่สำคัญว่าเป็นจิตของเราแต่นั้นกับมันแล้วความหลุดพ้นปรากฏขึ้นปัญหามันอยู่ตรงนี้อริยสัจสี่ก็คือปัจจุบันนี่แหละอย่างที่เดี๋ยวนี้แหละเอาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เรามีความรู้สึกอะไรมันก็คือจิตไม่ใช่เหรอมันจะนึกอะไรซ่อนขึ้นมาก็ช่างมันเป็นจิตมันจะเป็นอารมณ์ท่วนทั่วอย่างนี้หนังร่างกายมันจะเฉยอยู่ก็ช่างมันจะเบิกบานผ่องใสก็ช่างมันจะเบากายเบาใจอะไรก็ช่างหรือมันจะเศร้าหมองมืดครึ้มขึ้นมาคิดอะไรไม่ออกก็ช่างสุดท้ายมันรวมอยู่ที่จิตหมดมันก็จิตมันแสดงอาการอย่างนั้นเองสบายบ้างไม่สบายบ้างผ่องใสบ้างเศร้าหมองบ้างเฉยบ้างคิดดีได้บ้างคิดไม่ดีได้บ้างคิดเฉยบ้างก็มันเป็นจิตนั่นแหละมันจึงมีพฤติกรรมมีวิถีมีธรรมชาติเป็นอย่างนั้นเนี่ยเข้าใจมัน ไม่ต้องตัดออกไม่ต้องไปควบคุมแต่ทำความรู้จักมันและเข้าใจมันแล้วเราทั้งหลายก็จะไม่เกิดความทุกข์หรือความเร่าร้อนจากที่เห็นได้ชัดมันจะสร้างอารมณ์อะไรขึ้นมาและความรู้สึกอะไรขึ้นมาก็ตามแต่ ไม่เกิดอุปทานในความยึดมั่นและก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นว่ามันเป็นเพียงแค่จิต ทำงานไปตามหน้าที่ของมันธรรมดาจิตมันก็คิดเป็นอย่างนี้แหละธรรมดาและจิตมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้แหละหน้าที่ของมันเป็นอย่างนั้นความไม่สำคัญมั่นหมายอะไรจะได้นั้น ภพชาติมันจะไม่เกิดการเห็นก็เป็นสัตวะเห็นการได้ยินเป็นสัตวะได้ยินการรู้กินเป็นสัตวะการลิ้มรสเป็นสัตวะการสัมผัสทั่วสภาพร่างกายเป็นสัตวะ มีลูกตามีลูกตาการมองเห็นด้วยตาการอะไรที่มองเห็นด้วยตาก็คือให้ลูกตานั้นเสียมีหูเป็นตัวได้ยินได้ยินอะไรมา ก็คืนให้หูนั้นเสีย จมูกได้กลิ่นได้กลิ่นอะไรก็คืนให้จมูกเสียลิ้นรู้รสมันจะเป็นรสอะไรก็ช่างที่ลิ้นมันสัมผัสถูกต้องก็คืนรสนั้นให้ลิ้นเสียกายมันจะสัมผัสอะไรก็ตามแต่ มีกายก็คืนให้กายเสียคำว่าคืนที่นี้อย่าไปยึดถือว่าเป็นตาของเราเป็นหูของเราเป็นจมูกของเราเป็นลิ้นของเราเป็นกายของเราและก็อย่าไปยึดถือว่าเป็นจิตของเรามันหากเป็นจิตเป็นใจเป็นอย่างนั้นเองมันจึงรับรู้ไปได้ทุกเรื่องตามใดที่มันยังไม่ตายเพียงแต่เราไม่ยึดถือเท่านั้นไม่ยึดถือไม่สำคัญมั่นหมายไม่คิดว่าเป็นจิตของเราเป็นตัวของเราก็พอเราจะสามารถเห็นได้ว่าความเป็นอิสระจากการรับรู้รับเห็นความเป็นอิสระจากการมีการเป็นและเราสามารถทราบได้อย่างลึกซึ้งว่าการเสียสละออกไปในทุกสิ่งทุกอย่างคือการได้มาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมไป